โลก
เฮ้ย วู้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 เฮ้ยดูนี่เลย
ลอตเตอรี่ไง
อะไรนะนี่อะไรนี่อะไรเลขอะไร
เรียงเบอร์
รางวัลที่หนึ่ง
ได้หลบหน่อยได้หลบหน่อย
จะเอาอะไรเปลี่ยนรถใหม่ไหม
เดี๋ยวจะเอาในเนี้ยเอาของนี้รอมันเด้งอยู่
เฮ้ยพี่ส้มเฮ้ยผมถูกรางวัลที่หนึ่งนี่176594เฮ้ยผมรวยแล้วพี่
จ้า เออมาส่งที่นี่เลยเดี๋ยวพี่รอที่นี่นะจ้า
พี่จะเอาอะไร
จ้า
กระเป๋าใหม่ไหมกระเป๋าใหม่สัก10 ใบพอไหม
เออ กระเป๋านั่นแหละกระเป๋านั่นแหละพี่เอามีตังค์สิไม่มีจะสั่งได้ไงแล้วจ้าจ้า
เอาแล้วจะรวยแล้วเอาพี่รางวัลที่หนึ่งพี่ เฮ้ยเช็คเลยเช็คเลย เป็นไงพี่
เป็นหวัด
ไม่ใช่ เป็นไงมั่งอยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกผมเฮ้ยพี่เท่ง เอ้า อะไรวะ
พี่พานสุกแล้วยกมากินกันเลย
มันเด้งแล้วยังอ่ะ
เด้งแล้ว
เฮ้ย
นั่นน่ะเด้งแล้วแสดงว่าสุกแล้ว
พี่พัน
ยกมากินเลย
เฮ้ยนี่ถามจริงไม่มีใครสนใจผมเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มีใครสนใจใช่ไหม ใช่ไหม นี่ ฉีก
เอ้า
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ฉีก
เฮ้ยไอ้น้องไอ้บ้า
ฉีก
เอ้าผมไปเฉียงไหมเนี่ย
โอ๊ย
ไม่มีใครสนใจไงผมฉีก
อะไรบ้าไปเงินเป็นล้านอ่ะ
ไม่ต้องเอาแล้ว
เอ้า
เอา
ไม่ต้องรวยแล้ว
นี่ก็น้อยใจ
รวยแต่ไม่มีใครสนใจ
เขาแกล้งเขาหยอกก็มึงไปเฉียงทำไมเนี่ย
หยอกเล่นดูว่าจะตื่นเต้นไหมไอพี่มาต่อได้ไหมต่อทุก
เฮ้ยบ้า
ไม่ต้องต่อ
ต่อไม่ได้แล้วแบบนี้
ฉีก
เฮ้ยไอ้
ฉีกจะไม่ดีใจกับผม
ติดปั๊บ
ก็เขาแกล้งเขาอำกันมึงไม่น้อยใจทำไมเนี่ยโธ่ เอ้ยไม่ฉีกทำไมเนี่ย
ฉีก
ไม่เอาไอ้น้อง
ฉีก
เฮ้ย
เอาเลยเกลียด
บ้าแล้วบ้าแล้ว
เกลียดแทนน้องอ่ะ
ทำไมเล่นเนี่ยโดนแล้วเอาไปต่อเนี่ย
ไม่โทษไม่โทษจริงไหมอันนั้นของปลอมของจริงอยู่นี่ 2 ล้านอยู่นี่
อันนี้จริงนะ
ของจริงยังอยู่
เย้
ของปลอมถูกเผาไปแล้ว
เอาใบจริงมาโชว์ดีกว่าอย่าเล่นมุกนี้ไม่เอา
ไอ้แท่ง
อะไรอ่ะ
ของปลอมกูฉีกไปแล้วไอ้ที่มึงเหมาของจริง
เดี๋ยว ของจริงเหรอ
อยู่นี่
ใจเย็นอย่าพูดเดี๋ยวมันโดนปลิว
โอ้โหมันไม่ต้องปลิวมัน
เข้าแล้ว